นี้เอาหลวงรูปหล่อหลวงปู่สุข ธรรมโชโต มาให้ได้รับชมมาแบ่งปันนะคะ รูปหล่อหลวงปู่สุข ดูเนี่ย ดูด้านหน้านะคะสวยงามมาก นี่ ดูด้านข้าง นี่ด้านข้างนะคะ รูปหล่อหลวงปู่สุข วัดโพไซทอง อำเภอละหานทรายจ้าพศสองสี่เก้าเก้านะคะดูนี่พศสองสี่เก้าเก้า
ใต้ฐาน
นี่สวยงามมากดูใต้ฐานนะคะ นี่ ใต้ฐานเก่ามากเลยนะคะใต้ฐาน นี่นะคะ ใต้ฐาน ของรูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพไซทอง นี่ดูด้านข้างนะคะนี่ให้ดูชัดๆสวยงามมากเลยนะคะนี่ดู หลวงปู่สุข ดู ดูบนหัวของหลวงปู่สุขนะคะ นี่ ใครชอบศรัทธานี่หลวงปู่สุข วัดโพไซทอง ดูนะคะดูด้านข้าง นี่ดูชัดๆนะคะ เอามาแบ่งปันรับชม สายพระเครื่อง นี่ใครที่ชอบสายหลวงปู่สุขนะคะ สายหลวงปู่สุขวัดโพไซทอง นี่ดูความเก่านะคะสองสี่เก้าเก้านะคะ นี่ รูปหล่อหลวงปู่สุข นี่นะคะหลวงปู่สุขวัดโพไซทอง เอามาได้รับชมกันแบ่งปัน ใครชอบถูกใจก็ติดต่อช่องทางมาได้นะคะ นี่ ช้าอด โดนปิดไปก่อนนะคะ นี่นะคะ หลวงปู่สุขวัดโพไซทองอำเภอละหานทราย รูปหล่อหลวงปู่สุขดูดูยันด้านหน้านะคะ นี่เอามาแบ่งปัน ชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ